ที่เดียวกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตชาวครีเอเตอร์ มีเวลาอยู่ตรงนี้ หิวนาก็อยู่กับการทำงานบน เฟซบุ๊ก ค่ะ ที่กิน ที่นอน ที่ทำงาน กลัวขึ้นมาไม่ทัน แข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบน กินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สด นะคะ คนเราก็กินเพื่ออยู่ค่ะ กลัวขึ้นมาไม่ทัน แข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบน กินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่รับชม เพื่อนๆคะ ก็ใกล้เวลาทำงานแล้ว กรุณาก็เริ่มหิว ก็เลยอย่ายกขึ้นมากินบนที่ทำงานซะเลย เป็นข้าวมันไก่นะคะ วันนี้น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ ข้าวมันไก่ฉ่ำๆ พร้อม แล้วก็ ราดกับน้ำจิ้ม รสเด็ดค่ะ น้ำจิ้มอร่อย เดี๋ยวกรุณาจะพามาชิมนะคะว่า ข้าวมันไก่เจ้านี้เด็ดแค่ไหนค่ะ อืม จะเอ่อ บ่ายโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวกรุณาจะพามาชิมนะคะว่า ข้าวมันไก่เจ้านี้เด็ดแค่ไหนค่ะ อืม อร่อยบอกเลยว่า จานนี้น่าจะหมดจานอยู่ ค่ะ อร่อยมากๆเลย ก็เพื่อนๆ เดี๋ยวกรุณาจะพามาชิมนะคะว่า ข้าวมันไก่เจ้านี้เด็ดแค่ไหนค่ะ อืม ใช้ได้เลยค่ะ น้ำซุปหอมๆนะคะ คนเราก็กินเพื่ออยู่ค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติใช้ได้กดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่รับชม กดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่รับชม ก็กิน กินก็พร้อมที่จะถึงเวลาทำงานเมื่อไหร่ ก็ ต้องรีบขึ้นทำงานเลย นี่คือกินข้าวรอเวลาน้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็มี น้ำซุปนะคะ น้ำซุปร้อนๆ เอาไว้ซดแก้เลี่ยนค่ะ น้ำซุปของเขานี่หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวกรุณาจะพามาชิมนะคะว่า ข้าวมันไก่เจ้านี้เด็ดแค่ไหนค่ะ อืม บ่ายโมง กรุณาเพิ่งจะกินข้าวเที่ยงค่ะ ก็ชีวิตของกรุณ อร่อยค่ะ รสชาติใช้ได้ค่ะ เพื่อขึ้น ไลฟ์สดค่ะ ก็กินกินก็พร้อมที่จะถึงเวลาทำงานเมื่อไหร่ ก็ ต้องรีบขึ้นทำงานเลยนี่คือกินข้าวรอเวลา กลัวขึ้นมาไม่ทัน แข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบนกินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สดก็กินกินก็พร้อมที่จะถึงเวลาทำงานเมื่อไหร่ ก็ ต้องรีบขึ้นทำงานเลยนี่คือกินข้าวรอเวลา เดี๋ยวกรุณาจะพามาชิมนะคะว่า ข้าวมันไก่เจ้านี้เด็ดแค่ไหนค่ะ อืม นะคะ คนเราก็กินเพื่ออยู่ค่ะ เพื่อขึ้น ไลฟ์สดค่ะก็กินกินก็พร้อมที่จะถึงเวลาทำงานเมื่อไหร่ ก็ ต้องรีบขึ้นทำงานเลยนี่คือกินข้าวรอเวลา เดี๋ยวกรุณาจะพามาชิมนะคะว่า ข้าวมันไก่เจ้านี้เด็ดแค่ไหนค่ะ อืม กลัวขึ้นมาไม่ทันแข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบนกินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สดน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็มี น้ำซุปนะคะน้ำซุปร้อนๆเอาไว้ซดแก้เลี่ยนค่ะ น้ำซุปของเขานี่หอมมากเลยค่ะ บ่ายโมง กรุณาเพิ่งจะกินข้าวเที่ยงค่ะ ก็ชีวิตของกรุณานะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่รับชม เพื่อขึ้น ไลฟ์สดค่ะค่ะก็แก้มด้วยแตงกวาหน่อยค่ะมีแตงกวา เป็นผัก สดน้ำแกงร้อนๆอร่อยเลยค่ะเพื่อนทุกคน กินข้าวกันหรือยังคะ ก็เวลานี้ ก็ ประมาณ ร่วมๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่รับชม กลัวขึ้นมาไม่ทันแข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบนกินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สด กลัวขึ้นมาไม่ทันแข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบนกินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สด ใช้ได้เลยค่ะน้ำซุปหอมๆบ่ายโมง กรุณาเพิ่งจะกินข้าวเที่ยงค่ะ ก็ชีวิตของกรุณากินบนที่ทำงานซะเลย เป็นข้าวมันไก่นะคะ วันนี้น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ ข้าวมันไก่ฉ่ำๆพร้อม แล้วก็ ราดกับน้ำจิ้ม รสเด็ดค่ะ น้ำจิ้มอร่อย แล้วก็ ราดกับน้ำจิ้ม รสเด็ดค่ะ น้ำจิ้มอร่อย ใช้ได้เลยค่ะ น้ำซุปหอมๆ ข้าวมันไก่ เนื้อไก่นุ่มๆ ไม่เลี่ยนไม่มันมากนะคะ นาก็อยู่กับการทำงานบน เฟซบุ๊ก ค่ะ ที่กิน ที่นอนที่ทำงาน มากินบนที่ทำงานซะเลย เป็นข้าวมันไก่นะคะ วันนี้น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ ข้าวมันไก่ฉ่ำๆ พออร่อยบอกเลยว่า จานนี้น่าจะหมดจานอยู่ ค่ะ อร่อยมากๆเลย ก็เพื่อนๆจะเอ่อ บ่ายโมงแล้วค่ะ ของชีวิต แต่ เจ้านี้อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ รสชาติใช้ได้กดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่รับชม บ่ายโมง กรุณาเพิ่งจะกินข้าวเที่ยงค่ะ ก็ชีวิตของกรุณาของชีวิต แต่ เจ้านี้อร่อยค่ะ อร่อย มากินบนที่ทำงานซะเลย เป็นข้าวมันไก่นะคะ วันนี้น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ ข้าวมันไก่ฉ่ำๆ พร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็มี น้ำซุปนะคะ น้ำซุปร้อนๆ เอาไว้ซดแก้เลี่ยนค่ะ น้ำซุปของเขานี่หอมมากเลยค่ะ เพื่อขึ้น ไลฟ์สดค่ะ กลัวขึ้นมาไม่ทัน แข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบน กินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สดหอม ข้าวมันไก่ เนื้อไก่นุ่มๆ ไม่เลี่ยนไม่มันมากนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็มี น้ำซุปนะคะ น้ำซุปร้อนๆ เอาไว้ซดแก้เลี่ยนค่ะ น้ำซุปของเขานี่หอมมากเลยค่ะ จะเอ่อ บ่ายโมงแล้วค่ะ กลัวขึ้นมาไม่ทัน แข้งขาไม่ดี ก็เลยยกขึ้นมากินข้างบน กินเสร็จก็เพื่อรอเวลาจะขึ้นไลฟ์สดหอม ข้าวมันไก่ เนื้อไก่นุ่มๆ ไม่เลี่ยนไม่มันมากนะคะ แล้วก็ ราดกับน้ำจิ้ม รสเด็ดค่ะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยบอกเลยว่า จานนี้นะจะหมดจานอยู่ ค่ะอร่อยมากๆเลย ก็เพื่อนๆทุกคน กินข้าวกันหรือยังคะ ก็เวลานี้ ก็ ประมาณ ร่วมๆหอม ข้าวมันไก่ เนื้อไก่นุ่มๆไม่เลี่ยนไม่มันมากนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ น้ำซุปหอมๆค่ะ ก็แก้มด้วยแตงกวา